สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทั้งในประเทศหรือต่างประเทศพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาเจอกับบ่าวลีช่วงอ่าตอนบ่ายๆพี่น้องสบายดีกันตอนบ่ายเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่าวลีจะโทรเยี่ยมยามถามข่าวน้องสายไหมก่อนพี่น้องเอ้ยได้ยินข่าวว่าอาจจะถูกไล่ที่บ่หรืออิหยังเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็น่าจะเห็นอ่าในคลิปของอ้ายเตียงพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นจะถูกไล่ที่หรือว่าถูกขโมยเข้าบ่หรืออิหยังเดี๋ยวบ่าวลีจะโทรเบิ่งก่อนบ่ฮู้เพิ่นจะว่างหรือบ่ฮึ ตอนบ่ายๆพี่น้องเอ้ย อืม เป็นจั่งใดน้อ สบายดี
โอ้สบายดี
โอ้ เป็นจั่งใดอ้าย
หือ
คือจั่งว่าถูกจะถูกไล่ที่ไล่อิหยังบ่
โอ้ยเพิ่นบ่ให้อยู่แล้วอยู่นี่ดินน้องความสาวเนาะ
อืมเราเห็นนำคลิปอ้ายเตียงดอกว่าเลยโทรไปเล่นเบิ่งก่อนว่าเป็นจั่งใดน้อ
โอ้ เพิ่นก็บ่ให้อยู่แล้วดินเพิ่นนี่เพิ่นอยากให้ย้ายออกเลย
อืม เพิ่นให้ออกมื้อใดหั้นน่ะ
ถ้าดินได้แล้วว่าสิขอดินนำลุงนี่ก็เพิ่นสิให้จักเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วสิขอเพิ่นเบิ่ง เพิ่นสิให้
อืม
เพิ่นบ่ให้ก็จักสิเฮ็ด
มันบ่มีที่อยู่ อันนั้นที่ที่อยู่ประจำนี่บ่แม่นที่ของอ้ายบ่เป็นที่ของพี่น้องบ่
แม่นเลยเนาะ ของน้องเด้
โอ้ เจ้าเจ้า
ดินน้องได้นี่นะ มันมันบ่แม่นของข้อยเองนะ
อืมเราก็บ่ได้สร้างถามนึกว่าเป็นดินของอ้ายเองซั้นน่ะ
ข้อยบ่มีดอก
อืม
แต่เรือนก็ยังน้าสาวเฮ็ดให้ดินเงินเพิ่นได้เฮ็ดให้
แล้ว อ๋อ โดยโดยอ๋อแต่ทีนี้เพิ่น
ฉันข้อยให้อยู่แล้วเรือนพ่อหลังบักใหญ่เนาะเพิ่นให้อยู่
แล้วเพิ่นสิเฮ็ดหยังดินหม้องหั้นหั้นน่ะ เพิ่นจั่งว่าบ่ให้อยู่
บ่จักแหล้วเพิ่นบ่ให้อยู่เลย
เพิ่นบ่ให้อยู่ นึกว่าเพิ่นสิมีแนวก่อก่อสร้างอิหยัง
โอ้ มันแคบเพิ่นก็อยากให้ย้ายออก
อื ม
เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังมันเพิ่นบ่ไปเพิ่นก็ปล่อยปละมันนี่
อืม โดยโดยโดย อ๋อแล้วน้องน้องสายไหมเพิ่นอยู่บ่
เดี๋ยวสมัยแล่นลิ้นอยู่พู้น
โอ้ <laughs> อืม
แล่นลิ้นอยู่ หน้าบ้านพู้น นำหมู่
โดย และไอ้คือว่าถูกขะเมาเอ้ยขโมยข้าวอิหยังบ่ โดนขโมยนำอีก
เข้าเขาบ่เอาสองเทื่อ
โอ้
เออ คุยโทรศัพท์เด้อคุยโทรศัพท์นำบ่มีนี่
<laughs> บ่าวลีบ่าวลีน้องบ่เตียงเด้อ
บ่ลีบ่ลีมาคุยนำบ่ลีนี่
<laughs>
กี้
อืม แล่นเล่นอยู่พี่น้องเอ้ย
กี้ มาแล้ว เอาโทรศัพท์นี่ว่าโทรศัพท์นี่มันบ่าวร้อย ฮะ เอาอะไรอยากคุยกับเจ้าหรือเปล่า
<laughs>
เออ ชื่อแล้วเอาเอาว่าอย่าไปตากแดดเอานี่ น้องน้องบ่เตียงอันนี้เอาเอา
คาเล่นอยู่วะ
เออ
อืม <laughs> กินข้าวกินน้ำ กินข้าวกินน้ำแหละใช่ล่ะ
กินแล้ว
ฮะ สบายดีสบายดีก่อน
สบายดี
อีหล่าเฮ็ดหยังอยู่ซั่นน่ะ
ไม่ได้เห็นยังนอนอยู่
แม่นบ่นอนอยู่ เออ <laughs> พ่อพ่อคือว่าเจ้าแล่นลิ้นซะนะ อืม <laughs> อ่ะ วางนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเพิ่นก็โทรกลับมาดอกน้องสายไหมนี่
เอาเอา
<laughs>
แล้วไปสายตัดไปนี่ อ๋อกินข้าวที่ เอาเลยไหมฮะเจ้าว่าเอาไหมฮะ
สายมันตัด ฮะ <laughs> อ่า อีหล่ากินข้าวกับหยังล่ะ ฮะ กินข้าวกับน้ำกินข้าวกินน้ำกับหยัง
ถ้าไม่ข่าวแล้วปากอ่ะ
อืม ยังอมข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย เออกินข้าวกินน้ำกินข้าวกินน้ำกับหยังมื้อนี้หั่นน่ะ
ลุงเอาไม้
หุงข้าวกับจาม
หืม จาม บ่จามอิหยังจามซีนบ่
จะกินข้าวกับจามหัวใจ
จามหัวใจ โอ้ สิเป็นตาแซ่บแท้ จามหัวใจมาแต่ไสล่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ย ฮะ
ซื้อมาแต่บ้าน
ซื้อมาแต่ในบ้าน บ่ โอ้อีหล่าดำแล้วล่ะบ่นาหั่นน่ะ
เลย ยัง
ฮะ เอาดีๆ
ยัง
แล้วหรือบ่แล้ว
ได้ให้
ได้
แล้ว
ได้ห้าได้ห้าหกเแต่ว่า
บ่ ยังบ่แล้วอยู่ซั่นน่ะยังบ่ฝนบ่ตกน่ะ
ตกมันก็ยาก
พันพันหมดต้นละกัน พันหมดต้นละกันยา
อย่าเลยบ่ดำเลยบัดนี้หั้นน่ะ
ค่อย
โอ้ ไผมาขโมย
ได้กับ เขาก็ไปส่งให้
เนาะน้ำล่างน้ำล่าง
อืมไผมาขโมยข้าวอีหล่าหั้นนะ ฮะ
บดจักเลย
บ่ เพิ่นขโมยไปหลายบ่ข้าวเจ้านะ
คิดเลยเจ้าเจ้าอันเจ้ากระบอกห้าในแม่ผู้ใดแหละเจ้ากระบอกห้าในแม่
โอ้น่ะบ่าวจักก็ดีแล้วเนาะ โอ้ <laughs> พี่น้องเอ้ย เจ้ายังบ่จักอยู่
ผู้ใด
ไผเป็นคน <laughs> บ่าวลีขโมยข้าวเจ้าบ่ <laughs> มั่วแล้วมั่วแล้ว โอ้ยอีหล่าคือบ่เผาไว้ดีๆข้าวอะให้คนมาขโมย
ไปดำนา
ฮะไปดำนา
คนไปดำนาก็เด้อ
บ่ คนมาขโมยกลางวึกกลางคืนหรือกลางวัน
เจ้าเจ้าน่ะเป็นคนหลาก กลางเว้นก็เป็นคนหลาก
<laughs> กลางเว้นคนมาลักกลางเว้นก็ยังมาลักข้าวน่ะ พี่น้องเอ้ย
บ่มีพายุเทือนได้สะ
อืม
นา
โดยประตูก็บ่มีบ่ ประตูเรือนก็ได้
เนี่ย
โอ้ มีอันน่ะ
แล้ว
อืมๆๆประตูเรือนก็บ่มีอยู่ว่าซั่น อืม
จะไปตักกระบะพอบ่
โอ้ดีตนหั้นแหละเฮ้ยโตบ่เผาให้ดีเฮ้ย <laughs>
เขาหูได้จ้าจ้าเขาหูได้เจ้าชื่อแล้วก็
อ้ายชื่อหยังล่ะ
เขาหูได้ชื่อบ่าวลี
บ่ แม่นบ่ แม่นบ่บ่าลีน่ะ
แม่นบ่าว แม่นเป็นยังสิบ่แม่น
ฮะ บ่าวลีน่ะน้องไผบ่าวลีน้องไผ อ่านยังถามพ่ออยู่โอ้ย
น้อง น้องบาตีหยัง
บ่จักแน่ซะนะ
เขา เขาหูได้จ้า
ฮะ <laughs> เอ้ย <laughs> ลายบ่เข้าเจ้าถูกขโมยน่ะ
หลาย สิบโล หาใบ
สิบโล
โลกเรา
กิโลหา
อืม
ไหน เอากับแล้ว
ลูกของเรา
อีปะวะรอด
ว่าไม่ค่อยว่าเราว่าว่าว่าเจ้าเอา
<laughs>
อ๋อ
บ้าบ้า
อ๋อเพิ่นอยากไปเล่นแล้วไปอยากไปเล่นแล้วก็ย่าซั่นน่ะบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวจะจะนั่นมื้อใหม่ดอกโทรมื้อใหม่ดอก หือ
ได้ค่ะนี่พ่อแม่พี่น้องมันนี่น่าทำไมกะสีนั่นแต่นี่ก็ได้
เฮ็ดหยังนะ
เอาเรื่องเอาตลาดบ่เก็บขี้เหงื่อไว้ นั่นดี
สิเก็บสิสิเนื้อก่อนพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> บ่เฮ็ดหยังนะ <laughs> เก็บขี้เหงื่อ เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย
ไปรีเบิ่งดูฮะ
เออเบิ่งให้อ้ายเบิ่งดูเฮ็ดได้ใดก็กวดขี้เหงื่อก็เป็นพุ่นน่ะ
ชื่อชื่อเขาชื่อเขาจีมาให้เด้อ
ฮะข้าวจี้หยัง
เขาเขาจี
นี่
เขาเป็นชื่อเขาจีปะเจ
ข้าวจี้ปะเตเอาจักก้อน
สองก้อนมาให้พออีก
บ่
เอาเอามาหลายๆเด้อหาหมากนี่
เอาจักก้อน
เขา
เอาสองก้อน
เอาสอง เอามาคือหลายเด้อเอามาให้พอฮะนี่อ้างอ้างปากคันนี่คนนี่
<laughs>
อ้างอ้างน้ำอี อ้างอีพอน้ำ
บ่ โอ้ย
พูดได้กะว่าขอขอเนี่ยขนมขอเนี่ยขนมมาอยาก
<laughs>
ต้องเก่งเฮ้ย
เออ <laughs> กิน
ตัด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 เรื่องรู้
เอ้ย กวดเฮือนให้เบิ่งว่าซั่น <laughs>
ว่าไปเพิ่ม ว่าผมนี้เกือบไม่ใช่
เออกวดเฮือนก็เป็นแล้วคือว่าคนอันปลอมเฟซปลอมหยังบ่อ้ายหรือแนวใดหรือเข้าใจผิดบ่หรือแนวใด
นี่
ฮะ
แม่
คือว่าคนมีคนปลอมเฟซปลอมหยังซะบ่
จักเข้ามาเห็นนะเข้ามาส่องเบิ่งเฟซเบิ่งหยังคือเพิ่นว่าข้อยบ่จักข้อยบ่เป็นเนาะ
อ๋อ
นั่นนี่แหละคือว่า
อืมๆๆๆๆ แต่ว่าตามเบิ่งนำที่อ้ายเตียงว่ามื้อนั้นก็บ่ได้มีนะไผปลอมตามเราเบิ่งหรอกวะ
พ่อจริงคอยคอยขอโทษด้วยแต่ชื่อหยัง
อ้าว
ใส่เด้
<laughs> เออ น้องสายไหมเอ้ย
คอยคอยพูด
บ่
คอยพูดชื่อเจ้าเพ่อพ่อจะบอกคนนี้เด้อ
อืมเอาเว้าไปมั่วแล้ว
บอก
<laughs> เว้าไปมั่วแล้ว
เบอรี่
บาวลี่ไปสวรรณเขต
อืม อืม
ที่สวรรณ
<laughs> ยังเล่นเล่นไลน์อยู่บ่โทรศัพท์น่ะ
บ่ได้เว้าเลยใจเดียว
มันมี พ่อมันมีแอตเกอร์ <laughs> อยากก็มีแอตเกอร์
อืมต้องเสื่องไว้แล้วเล่นไลน์เลยบ่ได้หลับบ่ได้นอน <laughs> เล่นตุ๊กตาเล่นการ์ตูนก็เป็น
เนี่ย
<laughs>
แม่นอยู่
โอ้ โอ้ เล่นเก่งเติบแล้วเนาะ เล่นเล่นซุมื้อนะเป็นกว่าพ่ออีกบ่
โอ้เป็นว่า บ่ได้เว้าข้อยยังบ่เป็นซ้ำ
<laughs>
นวดทางเพิ่น
เออเล่นเป็นกว่าพ่ออีก
อีพ่อ อีพ่อมากะลงอีพ่อมากะลง
อืม อืมมีแล้วมีคนเข้าไปหาอยู่บ่ล่ะล่ะ
บ่ได้หลาย บ่ได้ว่าลายมือเลย
อืมบ่าวอันนั้นเด้บ่าวยาวเข้าไปมื้อใดก็คือเห็นบ่าวยาวเข้าไปอยู่
มีชื่อหนึ่งว่ามีก็บ่เตียงมากกับบ่ยาวมา
อื
หลังนั่นแหละ
ม โดยโดยโดย <coughs> แล้วก็อันเรื่องเฟซกับอ้ายเล่นบ่ค่อยเป็นเนาะได้ยินคนบอกมาบ่ ว่าเพิ่นปลอม
มีคนบอกมาแล้วเขาโทรมาบอก
อ๋อ
เขามาเป็นหยัง
ว่าปลอมเฟซบ่
โอ้บ่จักคือกันเนาะเขาเว้านี่เขาเว้าเขาเว้าบอกมาแล้ว
<laughs>
โอ้บางทีเขามาเขามาเม่นมายังเม่นแล้วบ่จัก
น่าจะเอามาแท็กในในเอ่อในโปรไฟล์เรานั่นของเราก็เป็นคือกันเขาแบบว่าเอารูปอิหยังที่มันบ่ดีมามามาแท็ก
แม่นแม่น
เออๆๆ
เรื่อง ผู้หญิงน่ะ
<laughs> แม่นของเราก็มีอยู่แต่ว่า ถ้าเราเล่นเป็นนะเราเอ่อถ้าเราเล่นเป็นนะเราลบออกก็ได้อยู่
มา จักจักส่งมายังเป็นยังส่งมา
อืมเขาอ่าเขาแท็ก บ่แม่นเขาส่งหรอกเขาแท็ก เขาแท็กหน้าเฟซเราหั้นนะ
โอ้
ถ้าเอ่อถ้าเราเล่นเป็นนะเราลบออกก็ได้อยู่ของเราก็ลบออกบ่อยอยู่ เขามาแท็กเรื่อยอยู่บ่มีหยังดอก
ยามแลงเห็น
เรา <laughs>
ส่ง ตลอด
แล้วเราเอ่อ เราให้คนเฮ็ดเป็นลบออกให้ก็ได้ดอก ถ้าเรา
ได้ได้ได้
อืมๆๆๆ
ได้เขา
เออโดยโดยฉันฉันนี่จะเด้อสหายเด้อสู้ๆเด้อเดี๋ยวเราโทรมาเล่นใหม่เจ้า โดยบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> เออพี่น้องเอ้ยเนาะน้องสายไหมว่าซั่น เอ่อเพิ่นว่ามีคนขโมยข้าวเพิ่นไปแล้วก็ตามที่เว้าเมื่อกี้นะว่าประมาณสิบกว่าโลก็บ่ได้หลายปานใดดอกพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็จะถูกไล่ที่ว่าซั่นเพิ่นจะบ่ให้อยู่หั้นแหละเป็นที่ของอ่า น้องสาวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ตามที่เบิ่งในคลิปในเตียงมื้อนั้นก็เป็นอ่า คนมาแท็กเฟซนี่แหละคือของบ่าวลีน่ะเขามาแท็ก อ่าเป็นรูปที่มันบ่ค่อยดีเท่าใดพี่น้องเอ้ยแล้วก็เฮาลบออกก็ได้นะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นเล่นบ่ค่อยเป็นเพิ่นก็เลยว่า เอ่อวิตกกังวลไปว่า ย้านอ่า อิหยังปลอมแปลงรูปเฟซรูปอิหยังเพิ่นพี่น้องเอ้ยจริงๆก็บ่มีหยังดอกเนาะเขาแค่มาแท็กซื่อๆพี่น้องหลายคนก็น่าสิเห็นแหละพี่น้องเอ้ยเป็นพวกอิหยังก็บ่ฮู้แหละเพิ่นเอารูปมาโพสต์หน้าโปรไฟล์เฮาพี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยโทรเยี่ยมยามถามข่าวอ่าน้องสายไหมนะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นก็ จะโดนไล่ที่แล้วว่าซั่นจักแนวใดยังหาที่ใหม่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะจังไดก็เอาใจซอยน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่ลีขอตัวลาไปก่อนไปนี่ขอกินข้าวกินน้ำแล้วก็จะขอตัวไปทำงานต่อพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาให้กำลังใจพี่น้องเอ้ย ลาไปแล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนพี่น้องสบายดี